สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา สำนักประชาสัมพันธ์เขต6กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี เริ่มดำเนินการส่งกระจายเสียงออกอากาศมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 โดยใช้ชื่อสถานีวิทยุกระจายเสียงปจส.หาดใหญ่ ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM โมโนกำลังส่ง 1 กิโลวัตต์ความถี่ 97 เมกะเฮิรตซ์ มีที่ประจำและห้องส่งอยู่ภายในบริเวณอาคารศูนย์ประชาสัมพันธ์เขต 3 ปัจจุบันคือสำนักประชาสัมพันธ์เขต6สงขลา ปีพุทธศักราช 2524 จัดซื้อเครื่องส่งระบบ FM Stereo Multiplex กำลังส่ง 10 กิโลวัตต์และเปลี่ยนความถี่เป็น 90.5 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมกันนี้ก็ได้รับงบประมาณจัดสร้างเครื่องส่งระบบ AM กำลังส่ง 10 กิโลวัตต์ความถี่ 1,404 กิโลเฮิรตซ์สำหรับระบบ FM ความถี่ 102.25 เมกะเฮิรตซ์เดิมเป็นสถานีวิทยุของสทท.11 ปัจจุบันถูกจัดให้เป็นวิทยุประจำจังหวัด ปีพุทธศักราช 2539 ปรับปรุงอุปกรณ์เครื่องส่งเดิมของ FM 102.25 เมกะเฮิรตซ์และเปลี่ยนความถี่ใหม่เป็น 89.5 เมกะเฮิรตซ์เริ่มออกอากาศตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2539 ปัจจุบันสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาตั้งอยู่ได้ที่ 439 ถนนสงขลาเกาะยอหมู่ที่ 2 ตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ 074 333 220 1 074 334 499 โทรสาร 074 333 555 ดูแลงานส่งกระจายเสียงสองระบบ 4 ความถี่คือ 1. ระบบ FM ความถี่ Stereo Multiplex ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์กำลังส่ง 1 กิโลวัตต์ออกอากาศตั้งแต่เวลาตี 5 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทุกวัน ในระบบเครือข่าย 1 เครือข่ายแห่งชาติ 2. ระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 90.5 เมกะเฮิรตซ์กำลังส่ง 10 กิโลวัตต์ออกอากาศตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทุกวันในระบบเครือข่าย 3 เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม 3. ระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 102.25 เมกะเฮิรตซ์กำลังส่ง 1 กิโลวัตต์ออกอากาศตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทุกวัน ในระบบเครือข่าย 5 ประจำจังหวัดและ 1 ระบบ AM Stereo 4 ระบบ AM Stereo ความถี่ 1,404 กิโลเฮิรตซ์กำลังส่ง 10 กิโลวัตต์ออกอากาศตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาทุกวันในระบบเครือข่าย 1 เครือข่ายแห่งชาติครับ